สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาวยูทูบทุกท่านครับผมมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งคลิปหนึ่งครับผมวันนี้ เรามาถ่ายครับ ว่าหน้างานเราถึงไหนแล้วผม งานทอยปากบ่อครับผม ขุดเป็นคิวครับงานคิวครับผม เรียงด้วยกันสองงานครับหกล้อ ส่งหินส่งทรายอยู่บ้านครับ ตอนนี้ครับหกล้อไม่ได้มาครับเพราะว่าไอ้ลงมา วิ่งแทนแล้วครับตอนนี้ หกล้อก็พักอยู่บ้านครับ ขยายสระครับผม ขุดต่อจากเขาครับ เจ้าแคทที่ร้อยยี่สิบดีครับตักใกล้ๆครับ ผมหมอผมหมอครับสบายครับดินแบบนี้ สามเมตรร้อยเก้าห้าจะออกบ่อได้หรือเปล่า วันหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ สี่สิบเที่ยวครับแต่ละครับนะผม วันนี้เราจะเอาดินตัวนี้ขึ้นคันครับ คุณนิดเดียวครับ น้ำออกครับทีแรกว่าจะเอารถลงด้านล่างครับ น้ำออกครับ น้ำซึมครับดูดินเหนียวครับดินดำดีแล้วติดปุ้งกีครับ ดูครับตักใกล้ๆนะครับผม ขุดลึกยกสูงครับลึกประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับเลย ขอได้ป่าสามเมตรร้อยเก้าห้า ส่วนร้อยเก้าห้าครับอยู่นี่ครับผม โอ้เพราะว่า ไม่ได้ ปืนหนักอะไรมากมายครับ ร้อยเก้าห้าก็วิ่งได้ครับ เดี๋ยวอาจารย์ตั้มแต่งทางกันครับ ถ่ายแล้วผม เลือกเกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยครับ วิ่งอยู่นี่ครับมีแต่เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยอย่างเดียว ขยับตักไม้เลยครับ เหลือประมาณ ยี่สิบเที่ยวครับก็จะเต็มครับ เอาด้านบนนั้นครับพอครับผม ไม่ได้เกี่ยวกับสระครับ ดินพอด้านบนโน่นครับผม อันนี้ขุดต่อครับต่อเขาเขามาขุดไว้รอบนึงครับ สระหมอดินครับมาขุดนี่ครับมีไหมครับมีป้ายอยู่เราเรามาขุด ต่อเขาอีกครับขยายสระออกมาไปผมที่ด้านบนครับ ตามขุดเลยหรือเปล่า นี่ครับโอ้ยใกล้เนี่ยผม เสียงเทอร์โบทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ เคยโทรมาวะ อ้าว พอดีมีคนโทรมาครับเมื่อกี้นี้ครับถอยรถพอดี พอดีรถ อ้อยจมครับจะให้แฮกเตอร์ไปดันขึ้นให้มาครับจะเอาแฮกเตอร์คนปลูกไปดันท้ายขึ้นให้มา รถพ่วงจมครับรถขนอ้อย เอามารับชมกันต่อครับ มาได้ขาตั้งกล้องมาวันนี้ลืม ขับสิบล้อมีเวลาลงมาถ่ายครับ ไม่เหมือนขับหกล้อครับ เต็มเร็วครับหกล้อ มาดูจานตั้มครับอันนี้ก็ดินขึ้นคันครับ แรงมากครับ อันนี้ฝีมือสามหมอดินครับนี่ สมทบสองพันห้าครับ ดูจานตั้มขุด ดูมุมนี้แล้วกันครับ ทำปั๊มไฮดรอลิกไล่ระบบไฮดรอลิกมาใหม่หมดครับผม เหลือแต่ ถ้าเปลี่ยน กองไพลอตนี่น่าจะเร็วกว่านี้ครับผม ว่ากองไพลอตไม่ได้ซ่อมครับ ซื้อของ เกาหลีมาใส่ครับได้สองวันครับปั๊มไพลอตแต่ว่ากำลังจะสั่งศูนย์ของเมโทรอยู่ สองหมื่นกว่าบาท สองหมื่นห้าครับลูกหนึ่งครับไพลอตแล้วก็ ของ เกาหลีห้าพันครับมาใส่ได้สองวันครับนี่ เลยได้ใส่ปั๊มตัวเดิมครับภาคนั้นก็จะจวดกว่านี้ครับ ไล่ระบบใหม่หมดเลยครับนี่ ถ้าอย่างนั้นก็จะจวดกว่านี้ครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆครับตามรถเก่าครับผม ตามสภาพรถครับรถเราก็เก่าครับสภาพสิบปีครับเก่านอกคันนี้ ซื้อมา โซ่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับนี่ ว่ารถเราส่วนมากมีแต่ตักดินครับไม่ค่อยได้เดินครับ เดินเราก็เอารถไถครับทำทาง ย้ายลงถึงที่ตักเลยครับผม ยังเก่งก็เดินไม่เกิน นี่ครับห้าสิบเมตรครับรถคันนี้ เดินไกลแล้วก็ทำทางครับ รถไถครับเกตทำทางไปให้ถึง ไม่เดินครับคันนี้ นี้ตักหนึ่งรอบครับมันก็จะช้า ว่ามันจะได้ โค้งขึ้นด้านบนนี่ครับนี่รถไฟฟอร์ดก็ดันอยู่ตรงนี้ครับ เดินด้านนี้จานตั้มตักไปด้วยครับขึ้นคันคูไปด้วยครับ นี่จานตั้มกำลังเอาไส้กลางออกครับแล้วก็ด้านนั้นก็ทำขึ้นคันอย่างเดียวครับ แต่ว่าคันนี่จะเอาเล็กกว่าเดิมครับ อ้อยนี่เอาไม่ได้เลยครับนี่ ด้านบนมีแต่น้ำครับนี่ อ้อยเขียวๆนี่ครับปีนี้น่าจะอ้อยเป็นอ้อยสองปีครับ ไม่สองปีก็สามปีครับเพราะว่ารอบข้างเป็นนาปังครับ สายน้ำ ที่มาทำนาปังนี่คือสายน้ำจากแม่น้ำโขงนะครับ บ้านผมนี่ติดชายแดนครับลาว วิ่งพออย่างนี้วันหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณสามสิบห้าเที่ยวครับ แปดโมงเช้า ถึงห้าโมงครึ่งครับ ไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วผม ดินตักสบายครับดินนิ่มครับ เจอของดินนิ่มๆกับเขาบ้างเจ้าแคทสี่ร้อยสิบบี ทางมันน่วมครับมันแบกไม่ได้ครับ ทางนั้นแบกเต็มที่นะครับนี่ ถ้ายึดแข็งๆครับแน่นๆแบกครับอันนี้นี่ครับได้ทำทางมาด้วยครับดินปูทางมาเรื่อยๆครับ เปียกครับ ใส่เยอะไม่ได้ครับ งานนี้งานหมอ เห็นไหมครับน้ำซึมครับน้ำรอดมาเลยครับผม รอบข้างทำ นาปังครับแต่ว่าตรงกลางทำอ้อยครับเรียบร้อยครับ อ้อยตัดไม่ทันครับออดตัดไม่ได้ครับทำนาปังแล้วครับผม โรงงานอุดรก็จะปิดวันที่สิบห้านี้ครับ ตอนนี้กำลังเร่งตัดน่าจะไม่ได้ครับนี่ปล่อยทิ้งครับอ้อย ขึ้นมาหน้ารถแล้วตอนนี้ ต้องโยกหนึ่งครั้งครับ นี่แต่เกียร์หนึ่งครับ จะถอย เสียนี้ ออกเขาก็จะเต็มนะครับนี่ เหมาเหมาถม ดินนะครับนี่ นี่ครับเอาดินตัวเองครับได้ทั้งถมที่ครับได้ทั้งสระครับสองอย่างครับผม น่าจะเลี้ยงควายครับควายงามครับเจ้านี้ เพราะว่าควายตัวละสามแสนครับ เลี้ยงอยู่บ้านครับเจ้านี้น่าจะมาทำฟาร์มอยู่นี่ครับฟาร์มควาย เดี๋ยวแป๊บนึงครับขายดีครับเรียบร้อยแล้วครับ หน้านี้อย่างสวยครับ โอ้ยมีขาตั้งกล้องเนี่ยนะ ลืมเอามาครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ สวัสดีครับ